เปิด เอ๊ะ อึนี่มัน นี่มัน ภูเขาหิมะทั้งหมดนี่เป็น ตัวอะไรเนี่ย พี่โจอี้นี่มัน นี่มันตัวอะไรเนี่ย สายฟ้ารับฟาด ปรากฏเครื่องรางกำราบความชั่ว ไล่ปีศาจปกป้องวงพิธีของข้า เครื่องรางป้องกันสิ่งชั่วร้าย อึก นี่มันเหมือนเหมือน นี่มันเมือกดูดพลังวิญญาณได้คาถาของนักเต่าวิญญาณมันใช้พลังวิญญาณเป็นตัวขับเคลื่อนน่ะ เจ้าสิ่งนี้มันสวนทางกับฉันโดยตรงเลย แย่แล้ว อยากจะพา นี่มัน นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ยี่น่าขยะแขยงเป็นบ้าเลย ยี่ ชิ ไม่เป็นอะไรเลยงั้นเหรอ แย่แล้วพวกเราโดนล้อมเข้าให้แล้ว เยี่ยมเลย มาได้จังหวะพอดีเลยนะ เดี๋ยวฉันจัดการเองพวกเธอรออยู่ตรงนี้ก็พอดูเหมือนพวกมันจะกลัวแสงศักดิ์สิทธิ์อยู่ ยืย เยอะ ยี่ อาวุธใช้ไม่ได้ผลแต่โจมตีด้วยกำลังตรงๆได้ผล เทียซินซูหลาน เทียซินพุ่งโจมแนวป้องกันตรงหน้าซูหลานคอยคุ้มกันด้านหลัง พวกเราสามคนบุกไปเป็นรูปสามเหลี่ยมได้เวลา จัดการแล้ว เอาล่ะได้เวลาของฉันแล้วสินะ พวกเธอทั้งสามคนอยู่ในกรอบแสงเอาไว้ห้ามออกมาเด็ดขาด เดี๋ยวนะ ฉันเป็น berserker นะไม่ได้แค่เก่งแค่ไฟอย่างเดียวหรอก ยี่ <laughs> ส่วนหลิงเฟิงได้มากับพวกเรา หลิงซีกับเซียหลาน ช่วยคอยสังเกตจุดอ่อนของศัตรูจากด้านหลัง เข้าใจแล้ว เอาละได้เวลาของคนหนุ่มแล้ว ยี่ฟาดฟันทลายภูผา เหมือนจะได้ผลสินะ ยี่ ดูพลังของคุณชายคนนี้สักก่อน เอาละบุกไปทั้งแบบนี้เลย รับทราบ monster พวกนี้ ไม่รู้จักหมด ตัดตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งก็โผล่มาจากภูเขาอีกแล้ว เอ๊ะนั่นมัน เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะ พี่อี้ มานี่แล้ว พี่อี้ ฉันเห็นเหรียญเอวอยู่บน monster มันมาจากตระกูลเทียนหลานเหลียวนะ นี่คงเป็นซากของคนจากครอบครัวเล็กๆ หรือคนที่กล้ามาสำรวจหุบเขาลมดำ เจ้าสายเงินพวกนี้นอกจากจะดูดมานาและพลังจิตแล้ว ยังดูดพลังชีวิตอีกด้วย สุดท้ายแม้แต่ซากศพก็ถูกมันแปลงไปหมดเลย เส้นเงินทั้งหมดมาจากภูเขาเลยสินะ แต่ละตัว monster ก็มีเส้นของตัวเองที่ต่ออยู่กับภูผา แทนที่จะไปฆ่า monster ทีละตัว เราน่าจะจัดการที่ต้นตอเลย เย้ให้ฉันดูหน่อยสิว่า แกซ่อนอะไรอยู่ในนั้น นั่นมัน นี่มัน อะไรเนี่ย ภาพลวงตางั้นเหรอ มันไม่ใช่ภาพลวงตา นี่มันเอาไว้พรางทางเข้าดันเจียน หุบเขาลมดำจริงๆแล้วไม่ได้เป็นภูเขาธรรมชาติเลย มันคือดันเจียนขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งประสานเข้ากับดาวบลูสตาร์ได้อย่างลงตัว ขนาดที่ว่าไม่มีใครรู้ความลับนี้เลย ไม่ใช่ แต่หลิวเฉียนค้นพบความลับนี้เอง พ่อค้าเขตการค้ามั่นใจที่จะไม่เฝ้าหุบเขาแบ็กวินนี้ พวกเขารู้ว่าแดนลับนี้เองคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่สามารถเปลี่ยนคนบุกรุกให้กลายเป็นอาหารได้เลย นี่มันมีทริคเยอะกันจังนะ งั้นปีศาจพวกนั้นที่เราเจอไปเมื่อกี้ก็คือคนที่บังอาจเข้ามาที่นี่เองงั้นเหรอ มอนสเตอร์ในด่านแรกก็คือภูเขานั่นเอง พอคนที่บุกรุกมาตาย พวกเขาก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาไปเลย เตรียมตัวให้พร้อม มอนสเตอร์ของด่านที่สองกำลังจะมาแล้ว กระจกนี่มันกำลังจะโจมตีพวกเราแบบไม่ทันตั้งตัวเหรอเนี่ย หลิงซีรีบตั้งโล่คู่ไอกับเอิร์ธให้แน่นหนาอย่าให้พวกมันมีช่องโหว่เด็ดขาด เข้าใจแล้ว นี่มันอะไรกันแน่ พี่อี้เสี่ยวหรานอยู่ที่ไหนกันนะ นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมเรามาอยู่ตัวคนเดียวล่ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันล่ะเนี่ย สวรรค์และโลกคือจุดเริ่มต้นลึกซึ้งของพลังทั้งปวง ออกมาได้แล้ว ฟาดฟันทลายภูผา เย้ย นี่มันอะไรเนี่ยมายากลหรือเปล่าอะ เป็นร่างโคลนแถมยังลอกพลังของฉันมาได้อีก โอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยมายากลหรือเปล่าเป็นโคลนแถมยังลอกพลังของฉันมาได้อีก นี่ลอกก็ยังเป็นตัวตนฉันอีกคนดูน่ากลัวนิดนึงนะเนี่ย เย้ย ยี่เยอะ เธอนี่โง่จริงๆ ไม่เข้าใจการหลอกเลยงั้นเหรอเธอนี่โง่จริงๆไม่เข้าใจการหลอกเลยงั้นเหรอ เฮ้ ทำได้แค่เลียนแบบท่าทั้งหมดเท่านั้นสินะ ไม่สามารถปรับหรือเปลี่ยนท่าได้ตามที่ต้องการ อี ฉันรู้สึกว่าเธอเก่งขึ้นเร็วมากเราต้องรีบจบเรื่องนี้ ฮึทำไมถึงเลิกเลียนแบบแล้วมาชนตัวมังกรเพลิงของข้าแบบนี้เลย ชิ วันนี้ พี่จะให้ดูความต่างระหว่างของแท้กับของเถื่อน เย้ย โห คัดลอกได้เร็วดีนี่ เพราะนายกำลังเรียนรู้ท่าอยู่ งั้นก็เรียนให้เต็มที่เลยละกัน หอกเพลิงสวรรค์ เย้ย แก แกตามพลังของมังกรไฟของฉันไม่ทันเลย ก็แค่ของเลียนแบบ แกนี่มันโง่ชะมัดเลย ตายซะ บ้าเอ้ย ฉันนึกว่าเธอจะเก่งกว่านี้นะ เฮ้ยใช้ยันเต๋าแบบนี้มันไม่ถูกนะ เครื่องรางของเต๋าต้องอาศัยพลังจากสวรรค์กับโลกเลียนแบบรูปร่างได้แต่เลียนแบบพลังแท้จริงไม่ได้ ฝนกับลมพวกนี้ มันก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งของธรรมชาติทั้งนั้นแหละ สมองคือภาชนะความสามารถก็คือเครื่องมือ เธอไม่มีหัวใจไม่เข้าใจการเคารพหรือเลื่อมใสในเต๋าเลยดังนั้นเธอจึงใช้พลังจากฟ้าดินไม่ได้ ไม่ว่าเธอจะเลียนแบบยันกี่อันมันก็แค่เปลือกทอกเท่านั้นแหละ นี่มันเป็นไปไม่ได้ หลิงซี หยุดดิ้นซะ ถึงเธอจะเป็นร่างคัดลอกของฉันก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันไม่ได้ลำบาก แต่ว่าแค่รอดูว่า ตัวเธอนั้นจะทำพลาดเมื่อไร เพิ่งผ่านมาแค่สิบนาทีเอง แต่เธอไม่ได้แค่เลียนแบบแค่เสียงหน้าและความสามารถของฉันเท่านั้น ตอนนี้เธอยังโจมตีฉันได้เองอีกด้วย และตอนนี้เธอยังตั้งกับดักเฉพาะสำหรับฉันได้อีกด้วย การเติบโตของเธอมันเร็วมากจริงๆ แต่ในเมื่อแกเป็น monster ใน dungeon ก็ต้องมีวิธีเอาชนะได้อยู่แล้วสิ เห็นไหมล่ะ เธอก็ยังพยายามที่จะหนีอยู่นะ หลิงซี มาหาฉันสิ มารวมเป็นหนึ่งเดียวกับฉันเถอะ เอ๊ะ ไม่มีลายน้ำแข็งงั้นเหรอ เข้าใจแล้ว ฉันทำได้แน่ ฉันสงสัยมาตั้งแต่แรกเลย ว่าจะมี skill เจ๋งๆแบบไหนที่สามารถก๊อปปี้ได้อีก ฝึกหนักมาหลายปีสิบปี ลอกคนอื่นมาได้หมดเลยสินะ สรุปคือเธอก็ทำได้แค่ก๊อปเปลือกนอก แต่เธอไม่มีทางควบคุมสิ่งต่างๆแบบฉันได้เป๊ะๆหรอก เธอหมายความว่ายังไง ธาตุน้ำก็เหมือนกัน มือใหม่ก็ทำได้แค่หยดน้ำ แต่คนเก่งๆสามารถควบคุมให้เป็นเข็มน้ำได้ แต่กับน้ำแข็งนี้ มือใหม่แทบทำลวดลายง่ายๆไม่ได้เลย นี่ก็เห็นชัดเลยว่าเธอยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องธาตุเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่เธอไม่สามารถเรียนรู้ได้นะมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ พลังที่แท้จริงของพ่อมดควบคุมธาตุทุกธาตุนะคือทำให้ทุกธาตุช่วยกันทำงานยังไงล่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องนี้ก็ เราต่ออีกสองตอนเลยนะครับสำหรับตอนที่ เก้าสิบสอง กับ เก้าสิบสาม นั่นเองเป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่านะครับเหมือนว่า ทีมของพระเอกเราจะได้เข้ามาในภูเขาแห่งนี้แล้วนะครับสรุปแล้วคือภูเขาแห่งนี้เป็นดันเจียนนั่นเองนะครับก็เรามาดูในตอนต่อไปนะว่าทุกคนจะสามารถเอาชนะร่างก๊อปปี้ของตัวเองได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเป็นไงใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับว่าสนุกกันหรือเปล่าผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็ โอเคนะครับกดไลค์ผมเยอะๆด้วยคนละหนึ่งไลค์นั่นเองขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับคลิปนี้ขอสัก สามถึงสี่ร้อยไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ